สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่Brookfield เขาบอกว่าเป็นโอกาสลงทุนครั้งสำคัญระดับครั้งหนึ่งในชั่วอายุคนเลยนะคะ คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่ากระดูกสันหลังดิจิทัลแห่งอนาคตค่ะ เราไปเจอภาพสรุปมาจาก Monopoly Capital น่าสนใจมาก ตัวเลขกลมๆ คือ 7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ 7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือตัวเลขรวมที่ Brookfield ประเมินไว้นะครับสำหรับโอกาสในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลทั้งหมด
ค่ะ เป้าหมายวันนี้เราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจภาพรวมนี่แหละค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะหลายคนอาจจะนึกถึงแค่ Nvidia ใช่ไหมคะ บริษัทชิป แต่จริงๆ Brookfield เขาพูดถึงอะไรที่แบบว่าจับต้องได้มากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ครับ คือถ้าเรามองภาพรวม 7 ล้านล้านเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องชิปอย่างเดียว เออจริงๆ Brookfield คนเน้นตั้งแต่เรื่องที่ดินเลยนะ การสร้างศูนย์ข้อมูลหรือ Data Centers ขนาดใหญ่
โอ้ คือลงไปถึงเรื่องพื้นฐานมากๆเลย
ครับ แล้วก็มีเรื่องโครงข่ายไฟฟ้าที่ต้องมารองรับ ระบบระบายความร้อนที่ซับซ้อนมาก ๆ พวกเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็แน่นอนโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกด้วยครับ คือมันเป็นภาพใหญ่จริง ๆสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสระยะยาวในโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ งั้นเราลองมาแยกส่วนดูไหมคะว่า7ล้านล้านนี่มันมาจากตรงไหนบ้าง ส่วนไหนใหญ่สุดคะ
ส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นที่สนใจมากที่สุดด้วย ก็คือโครงสร้างพื้นฐานด้านการประมวลผลหรือ Compute Infrastructure ครับผม ส่วนนี้มูลค่าสูงถึง 4 ล้านล้านดอลลาร์
โห4ล้านล้าน เยอะมากนะคะ เกินครึ่งเลยนะนั่น
ใช่ครับ คือมันสะท้อนความต้องการพลังประมวลผลมหาศาลของยุค AI นี่แหละครับ มันเป็นการแข่งขันสร้างเหมือนสร้างสมองกล ซึ่งก็ครอบคลุมตั้งแต่เรื่อง GPU partnerships การออกแบบการผลิตชิปนี่คือหัวใจหลักที่นักลงทุนสายเทคโนโลยีเขามองกันอยู่แล้ว
อืม เข้าใจค่ะ เหมือนเป็นสมองของระบบทั้งหมดเลยนะคะ แต่พอมีสมองแล้ว มันก็ต้องมีเหมือนมีร่างกายมีที่อยู่ใช่ไหมคะ มันเชื่อมกับส่วนอื่นยังไงต่อคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นก็เลยนำมาสู่ส่วนที่ 2 ที่เรียกว่า โรงงาน AI หรือ AI Factories ครับ ส่วนนี้มูลค่าประมาณ 2 ล้านล้านดอลลาร์
โรงงาน AI ฟังดูยิ่งใหญ่จังค่ะ
ครับ คือตรงนี้มันจะเน้นการพัฒนาศูนย์ข้อมูลแห่งใหม่เลย ตั้งแต่หาที่ดินเปล่าๆ ออกแบบ ก่อสร้าง วางระบบจนพร้อมใช้งาน พูดง่ายๆก็คือสร้างบ้านหรือโรงงานให้กับพวกชิปประมวลผล AI พวกนั้นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อันนี้สำหรับนักลงทุนก็อาจจะมองเป็นเหมือนการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ รูปแบบใหม่ที่มันผูกกับเทคโนโลยีโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งโปรไฟล์ความเสี่ยงผลตอบแทนมันก็อาจจะต่างไปจากการลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีเพียวๆ นะครับ
น่าสนใจค่ะ มีสมอง มีโรงงานแล้ว แต่ทั้งหมดนี้คงต้องการพลังงานเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ การจ่ายไฟให้ระบบใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ นั่นคืออีกส่วนสำคัญเลย คือพลังงานและการส่งกำลัง Power and Transmission มูลค่าประมาณ 0.5 ล้านล้านดอลลาร์ หรือ 5 แสนล้านดอลลาร์
ตัวเลขดูน้อยกว่า 2 ส่วนแรกแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะ
ครับ ถึงตัวเลขจะน้อยกว่าแต่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเนี่ย ทั้งการผลิตการส่งจ่ายมันคือเส้นเลือดใหญ่เลย ถ้าไม่มีไฟฟ้าทุกอย่างก็หยุดหมด
จริงด้วยค่ะ
ครับ นักลงทุนที่สนใจภาคพลังงานอยู่แล้ว อาจจะเจอโอกาสน่าสนใจในการอัปเกรด หรือสร้างโครงข่ายพลังงานใหม่ๆ เพื่อรองรับอนาคตตรงนี้ได้ครับ
แล้วส่วนสุดท้ายล่ะคะ ที่เหลืออีก 0.5 ล้านล้าน
ส่วนสุดท้ายนี่จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์และพันธมิตรด้านทุน Strategic Adjacencies and Capital Partnerships อีก 0.5 ล้านล้านดอลลาร์ครับผม
อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
มันเหมือนเป็นระบบสนับสนุนอื่น ๆ ที่จำเป็นครับ เช่น การเชื่อมต่อโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกความเร็วสูง โซลูชันระบายความร้อนแบบเฉพาะทางมาก ๆ สำหรับศูนย์ข้อมูล แล้วก็รวมถึงการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ส่วนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ GPU หลัก หรือแม้แต่หุ่นยนต์ที่ใช้ในโรงงานพวกนี้ด้วย
อ๋อ คือเป็นส่วนประกอบย่อยๆ แต่ก็สำคัญในภาพรวมทั้งหมด
ถูกต้องครับ มันเปิดโอกาสให้นักลงทุนมองหาบริษัทเฉพาะทาง ที่อาจจะเก่งใน niche market ของระบบนิเวศใหญ่ ๆ นี้ได้
โอเค ภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วโอกาส 7 ล้านล้านดอลลาร์ที่ Brookfield พูดถึงเนี่ย มันคือการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลแบบครบวงจรจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ที่ดินอาคาร ระบบไฟฟ้า ระบบสื่อสารไปจนถึงหัวใจอย่างชิปประมวลผล
ใช่ครับ มันคือการสร้างกระดูกสันหลัง จริง ๆ ให้กับเศรษฐกิจดิจิทัลในอนาคตเลย
ค่ะสำหรับนักลงทุนก็น่าจะเป็นโอกาสในการมองให้ลึกลงไปถึงรากฐานจริง ๆ อาจจะเจอการเติบโตในส่วนที่หลายคนไม่ได้มองก็ได้นะคะ
ใช่ครับ และประเด็นที่น่าคิดต่อมาก ๆ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนก็คือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่จับต้องได้พวกนี้มันจำเป็นมาก ๆ เลยนะสำหรับการเติบโตของ AI ในระยะยาวคำถามสำคัญก็คือ นอกจากบริษัทเทคใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดีแล้วเนี่ย บริษัทแบบไหนอีกล่ะครับ โดยเฉพาะบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ เช่น ที่ดิน พลังงาน หรือพวกส่วนประกอบเฉพาะทางมาก ๆ ที่จะได้ประโยชน์มหาศาลจากการลงทุนในกระดูกสันหลังดิจิทัลตรงนี้
นั่นสิคะ แล้วการลงทุนในสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ มันจะต่างกันไหมคะ ในแง่ความเสี่ยงหรือผลตอบแทนที่คาดหวัง เทียบกับการลงทุนในบริษัทเทคโนโลยี AI โดยตรงเลย
ครับ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่นักลงทุนต้องพิจารณาให้ลึกซึ้งเลยครับผมว่าโปรไฟล์ไหนที่เหมาะกับตัวเองมากกว่ากัน